จ้าพี่น้องจ้าสาวอีสานจะต้มเห็ด เห็ดดำขาเหลืองจ้าเก็บมาเก็บมาแต่เมื่อวานสาวอีสานล้างเข้าตู้เย็นไว้จ้า นี่จะมาต้มซุปจ้าพี่น้องจ้า จ้า ต้มหนังพี่น้องสาวอีสานจะลาบหมูน้ำจ้า ใส่อ่อนพี่น้องจ้า นี่เนื้อหมูค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้มาพ้อกับสาวอีสานพาแซ่บคือเก่าจ้า มื้อนี้สาวอีสาน ได้ลาบหมูจ้าพี่น้องจ้ากับซุปเห็ด เห็ดไปเก็บเมื่อวานนี้จ้าพี่น้อง ซุปเห็ดอันเห็ดดำขาเหลืองพี่น้องจ้า ผักก็มีหลายอย่างหลายแนวคือเก่าจ้ามะละแตงกวาจ้ากะหล่ำ พริกลูกโดดจ้าพี่น้อง ผักชีลาว หอมป้อมจ้า สะระแหน่หัวหอมแขกจ้าพี่น้องจ้า มาจ้าพี่น้องทางเมืองไทยทางฝั่งลาวทางต่างประเทศก็มากินกับสาวอีสานจ้าแซ่บๆจ้าพี่น้องจ้าข้าวเที่ยงพอดีจ้าข้าวเที่ยงสาวอีสาน ส่วนสิได้กินพี่น้อง เฮ็ดหลายอย่างหลายแนวต้มเห็ดซุป ลาบหมูจ้าพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะจ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจสาวอีสานพาแซ่บทำคลิปนะจ้า มาค่ะกินเลยค่ะ หิวข้าวเนาะจ้าบ่เว้าหลายพี่น้องจ้า กินกับข้าวเหนียวคือเก่าล่ะจ้า มาเด้อค่ะ ใส่เครื่องในหลายๆจ้ะพี่น้องสาวอีสานมัก ใส่ใส่ใส่หนังหลายๆจ้ะเนื้อบ่ต้องหลาย แต่ใส่อั่น ใส่กับหนังนี่มักคักจ้ะพี่น้องจ้ะมาจ้า อืมแซ่บพี่น้อง ลูกโดดจ้ะ ขาดบ่ได้พี่น้อง มาซิมซุบเห็ดดำพี่น้องจ้ะ แซ่บค่ะ มาละพี่น้อง อืม ขมเข้ากันอำลำเลยพี่น้องจ้ะ อืม แซ่บ ซุปเห็ดกะแซ่บพี่น้องลาบหมูกะแซ่บมาจ้า ผักชีลาวพี่น้อง ลาบหมูคุยเอามันจังแซ่บพี่น้องจ้ะ เมนูบ้านๆเจริญอาหารเนาะพี่น้อง สะระแหน่ ยอดอุบาทจ้ะงาม คุยเอาพี่น้องแซ่บจ้า แซ่บพี่น้อง สากได้กินลาบหมูแซ่บจ้ะถ้ายังไม่ได้กินโดนคักแล้วจ้าลาบหมู แซ่บพี่น้อง แซ่บจ้ามากค่ะ แซ่บพี่น้อง เผ็ด เผ็ดลูกโดด เอาละจ้าพี่น้องจ๋าคลิปนี้พอแค่นี้เนาะจ้าคลิปจะยาวเกิน คลิปนี้ลาพี่ลาน้องค่ะพบกันคลิปหน้าจ้า